ค่ะ ต่อมาจะเป็นการบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้ค่ะ รายการ Invoice ซื้อยกมาต้นงวด เข้าที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ Workflow Set Balance Data ค่ะ กดโอเคค่ะ F3 เพิ่มค่ะ ประเภทเอกสารค่ะ BI ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้วงเล็บซื้อค่ะ รหัสเล่มเอกสารภายใน 0001 ชื่อเล่มเอกสารภายใน ซื้อเชื่อ เลขที่ค่ะ 00 001 เลขที่อ้างอิงค่ะ 77101 วันที่ค่ะ 24/12/59 ค่ะ รหัสแผนกค่ะ ใส่ dot แล้วก็ enter เลือกไม่ระบุค่ะ รหัสลูกหนี้ค่ะ ใส่ dot enter ค่ะ บริษัท Sound Studio ยอดยกมาค่ะ 21,000 ค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ